กระเป๋าสตางค์หลุดไปแล้วนะคะใจสั่นหมดแล้ว ตามทางก็ขออย่างเดียวกับพระเจ้าว่าให้เห็นแล้วก็อย่าให้ใครเห็น
ที่โรงเรียนเบธเอล เราเชื่อว่ารากฐานที่มั่นคงที่สุดของชีวิตไม่ใช่แค่ความรู้ที่ตนมี หรือทักษะด้านวิชาการ แต่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคหรือสมัย เด็กๆที่นี่จะได้เรียนรู้พระคัมภีร์ในทุกวัน ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่ฝึกใช้พระวจนะของพระเจ้าในการตัดสินใจ และการดำเนินชีวิต เมื่อมีพระวจนะอยู่ในใจของพวกเขา เด็กจะมีสติ มีปัญญา และกล้าทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ในวันที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ ดังที่มัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสี่ กล่าวไว้ว่า ผู้ใดได้ยินถ้อยคำของเราและประพฤติตาม ผู้นั้นก็จะเปรียบเหมือนคนมีปัญญาที่สร้างบ้านไว้บนศิลา เบธเอล เรากำลังสร้างชีวิตที่ตั้งอยู่บนศิลาแห่งพระวจนะ
ทุกวันนะคะจะไม่มีที่ว่าไม่ขอพระเจ้าที่จะช่วยให้ครอบครัวของแม่ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเป็นการค้าขายที่จะต้องขายดีแล้วก็กลับมาให้ทันฝนฟ้าช่วงนี้นะคะแบบฝนฟ้าก็จะจะครึ้มแล้วก็ตกตอนบ่ายๆก็เที่ยงเที่ยงของคือจะเต็มรถแล้วก็จะหมดนะคะแล้วบางทีเราไปตามถนนหนทางแล้วก็ขอนะพระเจ้าลูกอ่ะค้าขายแบบนี้ก็ขอให้เจอแต่คนที่ดีๆอย่าให้ได้พบอะไรที่ไม่ดีบางครั้งนะขี่รถไปบางทีเราเลี้ยวอะไรบางทีก็เอะใจเหมือนพระเจ้าจะเตือนเราเร็วมากอะค่ะก็จะหันปั๊บแล้วก็เราจะทำให้รถเราได้เลยพระเจ้าช่วยอะค่ะคือรู้เลยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะก็ไม่นานนี้เราก็ทำกระเป๋าตังค์สะพายแล้วไปตัดหญ้าให้วัวสามีอะค่ะเป็นคนรักมากเลยไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้อะค่ะของเขาแล้วเขาจะมีรูปหลานรูปอะไรทุกอย่างที่จะติดต่อได้คือโทรศัพท์เครื่องนี้แล้วมีเงินอยู่หน่อยเดียวเขาไม่ได้สนใจเรื่องเงินแต่ว่าขอให้โทรศัพท์ได้คือแม่มัดไว้กับรถพ่วงมัดแบบมัดหลวมๆเวลาทำงานเราจะไม่ให้มันเกะกะเวลากลับแล้วเราจะได้สะพายไปเลยแต่บังเอิญว่าวันนั้นลืมค่ะคือรีบจะเอาสองเที่ยวสามีก็เป็นคนเอาไปก่อนเที่ยวนั้นอ่ะเราก็ลืมเราก็ทำงานอ้าวเอะใจแล้วอ่ะไปกับรถแล้วถ้ามันกระเทือนมากๆมันจะหลุดลงตกข้างทางคือไม่เป็นอันทำงานแล้วค่ะตอนนั้นอธิษฐานตามเลยพระเจ้าอย่าให้เขาเห็นอย่าให้มีคนเห็นแล้วก็ให้มันไปตกในที่ของเราว่าอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆพอดีเขากลับมาแล้วก็ถามว่าเห็นไหมไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยมันหายไปแล้วกระเป๋าสตางค์หลุดไปแล้วนะคะใจสั่นหมดแล้วตามทางก็ขออย่างเดียวกับพระเจ้าว่าให้เห็นแล้วก็อย่าให้ใครเห็นแล้วขอให้ไปตกอยู่ในที่ของเราให้เราเป็นคนเจอ ก็ทีนี้ก็ขับรถไปตามทางนี้จะมีคนวิ่งตลอดไงถนนเส้นนั้นนะคะคือจะต้องมีคนเห็นแต่ก็ไม่เห็นนะคะพอเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวในที่ของเราแค่สองก้าวเล็กๆนะคะ มันก็วางอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ แล้วขอต่ออีกนิดนึงคือมาวันอาทิตย์นี้ก็พระเจ้าก็อาจจะหนุนใจหลานเนาะ แบบลูกลูกเขยลูกสาวก็หนุนใจแม่ทุกครั้งนะคะ อยู่ดีๆก็บางทีก็มีโทรศัพท์มั่งอะไรมั่งส่งให้แม่ ติดตามพระเจ้า วันอาทิตย์ที่ผ่านมาบางครั้งเราก็ขอสารภาพเป็นคนที่บาปอยู่ก็หลงผิดไปบ้างทีนี้ก็น้องเจสไม่รู้เป็นไง พอพูดมาน้องเจสว่าก็คุณยายไม่เชื่อฟังพระเจ้านี่ออกจากปากเขามาเลยค่ะขนเรานี่ลุกเลยนะคะโอ้ยน้องเจสพูดออกมาอย่างเงี้ยเพราะพระเจ้าต้องส่งน้องเจสมาพูดนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆอยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกันคอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยานคัดลอกลิงก์ส่งให้คนที่รักคนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆหรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัวกดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักรหรือกดไลค์เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับขอบพระคุณมากๆขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ